สวัสดีครับพบกับช่อง ที พี แอล ภัทรอินดัสเทรียลกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ห่างหายกันมานานครับพอดีติดภารกิจอ่าวันนี้มารับชมกันครับกับ Kubota เอ่อ ยู ห้าสิบห้าครับผม วันนี้มาตกเอ่อ clearing ปรับพื้นที่ครับผมในเขตสมุทรปราการครับ clearing ปรับพื้นที่ยี่สิบสามตารางวาครับตัวนี้ เรามีทั้งรถเล็กรถรถใหญ่นะครับมีทั้ง พี ซี เอ่อ เอส เค ร้อย ร้อย ร้อยสี่สิบแล้วก็รถเล็กครับ ยู สามห้า ยู เอ่อ ยู ห้าห้านะครับเรามีทุกไซส์ครับเราก็สามารถให้บริการการเช่าได้ครับรายวันและรายเดือนครับก็ราคาเป็นกันเองครับก็ลองโทรมาสอบถามมาดูได้ครับ <coughs> เรามีทุกไซส์ในทีมงานโทรสอบถามได้เลยครับอันนี้เป็นของภูขวัญนะครับจะให้เช่ารายวันและรายเดือนเหมือนกันนะครับผมอ่าทั้งหกล้อสามคิวห้าคิวเจ็ดคิวครับผมอ่ากับเบอร์โทรนะครับศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดสี่แปดหกนะครับผมเสียเจโทรติดต่อได้เลยครับเบอร์นี้ อ่า มีมีเรามีทุกบริการครับมีทั้ง รถเล็กและรถใหญ่ มีมีทุกไซส์ครับอันนี้ก็ มาดูหน้างานกันครับหน้างานเป็นหน้างานแบบ ปรับพื้นที่ครับตรงนี้เป็นเป็นบ้าน เป็นบ้านครับแล้วก็รื้อถอนออกแล้วก็มา clearing ปรับพื้นที่ให้สูงจากระดับพื้นถนนมาอีกประมาณสัก ห้าไอ้สิบเซนครับตัวนี้นะใช้หน้าดินโกย เพราะตอนหลังนั้นข้างหลังนู่นก็เป็นเป็นบ่อครับข้างหลัง บ่อลึกเหมือนกันครับก็เอาเศษปูนลงไปครับฝังกลบแล้วก็เอาหน้าดินลงอีกครั้งหนึ่งตัวนี้เจ้าของเขาจะจะปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้เพราะว่ายังไม่ได้ใช้อะไรครับตัวนี้นะจะปลูกต้นไม้ก่อน ก็ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อสอบถามได้นะครับตรงนี้พื้นที่อาจจะเจ้าของอาจจะปล่อยเช่านะครับตัวนี้นะก็ลองคุยกันดูได้ครับถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาครับก็ลองสอบถามได้ครับหรือจะโทรมาสอบถามเบอร์ผมก็ได้นะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้านะครับลองโทรมาสอบถามมาดูครับ อ่าครับวันนี้พาน้องเขียวมาขับรถเล็กก่อนครับรถใหญ่ตอนนี้ จอดอยู่ครับ ตอนนี้ เคลียร์งานเสร็จหมดแล้วครับเลยมีงานเล็กเลยให้มาลงงานเล็กก่อน แก้แก้คันคันเร่งครับแก้คัน แก้คันมือ นะครับแต่รถเล็กนี่ผมดูแล้วมันก็ดีอย่างหนึ่งนะมันมีผ่านหน้าเวลาเวลาดันอะไรเงี้ยขอบข้างมือโกย เออผมก็มันก็สะดวกสบายดีนะสำหรับงานพื้นที่แคบๆอย่างเงี้ยนะ โอเคนะ โดยโดยส่วนตัวผมนะครับงานเล็ก รถเล็กเข้าได้ แล้วก็มีตัวดันให้ด้วยอย่างเงี้ยครับ ปกติแล้วเราต้องใช้รถเออรถเกรดนะรถเกรดในการดันนะครับรถแมคโครเขี่ยแต่นี้มีผ่านหน้าอะไรรถเล็กๆผมว่าเหมาะดี <coughs> เหมาะมากเลยตัวนี้เนี่ยดูครับ น่ะ ดูครับ ถ้าเป็นที่เราใช้ก็ปกติก็คือต้องใช้นั่นแหละครับ ใช้รถ รถไม่ไอรถรถเกรดในการดันนะครับ คือย่ำเป็นการย่ำบดอัดไปด้วยในตัวนะครับ เลาะขอบข้างบ้างอะไรบ้างก็เดี๋ยวค่อย ดันทีเดียวเลยเก็บรายละเอียดทีเดียว นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งติดตาม กับช่อง ที พี แอล ภัทรอินดัสเทรียลช่องนี้ด้วยนะครับ ช่องเล็กๆนี้ นี่ห่างหายมา หลายวันเหมือนกันครับ ติดภารกิจครับ <coughs> วิ่งดูงานด้วยแล้วก็ มีงานในบริษัทด้วยนะครับ มีหลาย ๆ อย่างครับ ก็ทางบริษัทผมก็รับรับทำที่นี่ด้วยนะครับ Jig Fixture Function ไอ ซี ที แล้วก็ เอส ซี ที นะครับผมเป็นงาน test พวกแผ่น พี ซี บี ครับ พวกผลิต พี ซี บี ที่ผลิตใหม่อะไรเงี้ยครับ จากใน ในช่องสายพานการผลิตนะครับอย่างเช่นพวกผลิตบอร์ด พี ซี บี test อุปกรณ์ test วัดอุปกรณ์แล้วก็ test แรงดันต่างๆเนี่ยครับทางบริษัทเรารับทำด้วยนะครับ แล้วก็ jig automation เครื่อง automation auto line อะไรอย่างเงี้ยครับลายผลิตลายสายพานที่พวกแม้กระทั่งพวกลายสายพานน้ำเดิมเราก็ผลิตนะครับ ทุกอย่างเป็นพวกเป็นเครื่องจักรเราก็รับทำนะครับ ก็ลองโทรมาสอบถามได้ครับกับ เบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า เดี๋ยวผมมีโอกาสจะเข้าไปถ่ายทำให้ดูนะครับว่าการทำของพวก jig fixture ฟังก์ชัน ไอ ซี ที ครับพวก เอส ซี ที หรือว่าพวกเครื่อง automation นะครับ ที่ใช้ในลายอุตสาหกรรมครับว่าทำยังไง ไอตัวฟังก์ชันพวก jig fixture ไอ ซี ที อะไรพวกนี้ก็ test แผ่น พี ซี บี โดยตรงครับ ที่พอดีเช่นพอดี พี ซี บี ที่ผลิตใหม่ครับ ก็ต้องการวัดค่าอุปกรณ์อะไรต่างๆเงี้ยครับอ่า เพื่อปกติแล้วเราจะใช้มิเตอร์ แต่ว่าอันนี้มันเป็นอ่าเป็นเป็นเครื่องทดสอบโดยครั้งเดียวเลยครับ ทิ่มลงไปครั้งเดียวก็คือเราจะรู้อุปกรณ์ในในแต่ละ โมเดลนั้นๆเลยครับว่ามีค่าอุปกรณ์ตัวไหนบ้างที่ไม่ได้ตามมาตรฐาน เพราะว่าก่อนก่อนที่จะเรารู้ได้เราก็ต้องพวกมีการ debug ก่อนครับ debug จนจนจนแล้วเสร็จนะครับจึงถึงจะปล่อย run test ปกติครับ พอ test ไอ ซี ที เสร็จก็จะ test ไอ้นี่ต่อครับ function test ก็คือเป็นพวกเกี่ยวกับ test คล้ายๆงานจริงเลยครับตรงนี้ครับ ก็แล้วแต่ทางลูกค้านะครับว่าต้องการเลือกใช้ใน type แบบไหนครับทางบริษัทเรารับทำทั้งหมดนะครับกับบริษัท Vertex Test นะครับ บริษัท Vertex Test จำกัดนะครับ อยู่เทพรักษ์ซอยแปดจังหวัดสมุทรปราการนะครับผม สนใจก็ลองโทรสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะ ไปรีวิวให้ดูครับว่า ทางบริษัทเรามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับทำอะไรบ้าง มี product อะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาชมไอ้ Kubota ครับ ยู ห้าสิบห้า ครับ อันนี้รถใหม่แค่ไม่กี่ร้อยชั่วโมงเองนะครับเนี่ย รถแค่ไม่กี่ร้อยชั่วโมงมาแต่ก่อนหน้านี้น้องมันไปทำงานอยู่ที่แถวเชียงใหม่มาครับ เชียงใหม่แล้วก็เสร็จงานจากเชียงใหม่ก็ย้ายมาลงที่สมุทรปราการต่อเลยครับ ผมก็เลยให้น้องเขามาทำงานนี้ต่อเลยครับเพราะว่าของผมมีแต่รถใหญ่มีแต่ พี ซี ร้อยสี่สิบอย่างเงี้ย เอส เค ร้อยสี่สิบอย่างเงี้ยครับอ่าผมมีแต่รถใหญ่เลยแต่ว่าอยู่ในทีมงานเดียวกันครับถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามได้เลยครับเรายินดีให้บริการครับรับถมที่ขุดสระขุดหนองขุดร่องเคลียริ่งป่าปรับพื้นที่อะไรต่างๆเนี่ยเรารับหมดนะครับ ลองโทรมาสอบถามดู ได้ครับเรามีทั้งรถเล็กรถใหญ่ให้บริการ ครับ ไม่ว่าจะเป็นทำขุด ขุดร่องสวนนะครับขุดร่องสวนปลูกต้นไม้ครับพื้นที่ว่างเปล่ารกร้างอย่างเงี้ยครับ <coughs> ที่ต้องการปลูกต้นไม้ก็ลองโทรมาคุยกันได้ครับเรามียันถึงการดูแลรักษาต้นไม้เลยนะครับว่าสมมติว่าขุดเสร็จร่องเสร็จแล้วเนี่ย จะใครจะเป็นผู้ดูแลต่อตรงนี้ทางบริษัทเราก็รับนะครับของเราก็รับว่า ขุดร่องเสร็จแล้วปลูกต้นไม้ให้ด้วยแล้วก็ดูแลต่อให้ด้วย คือครบวงจรครับของเรามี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 ทีมงานทำดูแลพร้อมพร้อมให้จนเสร็จสรรพเลยครับ แต่ยังไงก็ลองท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามมาดูนะครับหรือกดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยแล้วก็สามารถติดตามทางช่องได้ด้วยครับว่าทางช่องเนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับเป็น product อะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ รถเล็กมันสามารถปรับระดับได้นะแล้วก็มีตัวเขาเรียกอะไรนะฐานหน้าดันเนี่ย แล้วก็เดินบดอัดไปได้ด้วยผมว่ามันครบวงจรเลยนะสำหรับงานแคบๆนะถ้างานใหญ่ๆเราก็โอเคแหละเราก็ใช้รถใหญ่แล้วก็ใช้รถเกรดดันตามอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าถือว่าคล่องตัวดีคล่องตัวดีครับกับรุ่นนี้นะแต่ส่วนสเปครายละเอียดนั้นผมอ่ายังยังไม่ค่อยทราบเท่าไหร่ในรุ่นนี้นะครับเพราะว่ายังไม่เคย ใช้งานกัน ยังไม่เคยใช้งานกันแต่ว่าทางท่าน พี่ๆช่อง YouTube หลายๆช่องน่าจะมีมีการนำเสนอไปบ้างนะครับตัวนี้นะ ก็ลองไปไปหารับชมได้ครับรุ่นนี้สเปคตัวนี้ว่าใครอยากได้ไปใช้งานอะไรยังไงก็ลองดูครับ <coughs> ลองค้นหาดูในช่อง ผมว่ามันคล่องดีนะเล็กๆ ขุดขุดคุยๆได้เสร็จกับดัน ปรับเรียบ ง่ายด้วยครับ เหยียบบดอัดไปในตัวเงี้ยครับ นี่คล่องดีเราเจอแต่รถใหญ่ๆครับก็เลยมาดูอย่างนี้แล้วเออรู้สึกว่ามันก็โอเคดีนะครับ นี่ก็ข้ามมาฝั่งนี้ดันไปฝั่งนู้นต่อเนี่ยเหยียบบดอัดไปในตัวเลย นี่บรรทุกง่ายเลยนะใช้หกล้อบรรทุกครับเนี่ย หกล้อบรรทุกก็ ทำ <coughs> งานได้แล้ว หกล้อเอาดินมาลงด้วยก็ เสร็จแล้วก็รับแมคโครมาลงด้วยก็ต่อได้เลยครับอย่างเงี้ยนะหกล้อหกล้อประมาณห้าคิวอ่ะขึ้นได้เลยบรรทุกได้เลย หลายๆท่านก็ส่วนใหญ่ก็ทำลักษณะนี้กันนะครับหกล้อ หกล้อไปได้ก็รถนี้ไปได้ด้วยเหมือนกันครับอันนี้นะ เล็กกระทัดรัดดีเหมาะครับต่อการใช้งานตัวนี้นะ ก็ท่านใดสนใจจะเช่ารายวันรายเดือนก็ยังไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ มีทั้ง รถขนาดสามตันจนไปถึง ขนาดยี่สิบตันครับของเรามันมีหมดเลย ในทีมงานเราขอให้บริการครับ รถดำรถอะไรมีหมดครับทีมงานเรา ก็ท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามมาดูนะครับโทรสอบถามมาเลยเลยกับเบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้านะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะครับกับช่อง ที พี แอล ภัทรนะครับผม วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรใหม่เดี๋ยวผมจะรีบอัปเดตมาให้เลยครับว่ามีอะไร โอเคครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับ